อ่า นี่เรามาอ่านเรื่องนี้กันดีกว่า
Skyman Messenger ข้ามจักรวาล
อย่างนี้ดีกว่า เราอ่านเสร็จแล้วเรามาอ่านอีกรอบนึงเป็นภาษาอังกฤษ
ฮะ
ใช่
ได้
ยานพังท่ามกลางทะเลทราย อ่ะ ให้เป็นหนึ่งพูด
ยานภาษาอังกฤษว่าอะไรฮะ
Spaceship
The spaceship is broken in the desert.
เก่งมากเลย
It don't have water and food.
เดี๋ยวไปปรับให้มันก้มลงมามันจะได้ไฟมันจะได้ชัดๆหน่อย
เฮ้ยทำไมน้ำมันข้าม ข้ามได้อ่ะเฮ้ย เอ๊ะ น้ำแดง เอ้ย ระบายสีน้ำแดง Star
อ่ะคำว่าดวงคำว่าดาว
ใช่ไหม
ภาษาอังกฤษมีคำว่า star แล้วก็มีคำว่าอะไรครับ
Planet
ดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ต่างกันยังไง
ดาวฤกษ์จะมีแสงในตัวเอง แต่ดาวเคราะห์จะไม่มีแสงครับ
ดังนั้นนะคำนี้น่าจะเป็น planet หรือ star
Planet ครับ
โอเค
เดี๋ยวนะครับนะมอก หุ่นยนต์มันกินน้ำได้ด้วยเหรอ
เขาเป็น messenger ข้ามจักรวาลเขาไม่ใช่หุ่นยนต์ซะหน่อย
นี่มันน้ำอะไร กินแล้วรู้สึกมีกำลังวังชา
<laughs> ส่วนอันนี้อ่ะ
What is this water? I drink it, I feel I have a lot energy.
<laughs> เก่งมากเลย
<laughs>
อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับกล้องเรา
ผีหลอก
อ่าฉบับภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวนะคะ
มัน
อันนี้เป็นเป็นหนังสือขายหัวเราะอ่ะ
ใช่ครับ มหาสนุก มหาสนุกนี่ จริงๆนะ นี่นี่แหม
อ๋อ No one no I'm the alien. You are the alien.
<laughs>
Bye bye.
เอาบ๊ายบายใคร
น้ำมักลองเอา สกรีนเหมือนผมได้ไหมนะ อุ้ย น้ำมอกครับส่งรูปมาให้ผมหน่อยได้ไหม
รูปไหน
รูปอันเนี้ยนะ
นี่เป็นหนึ่งเห็น เห็นไอ้ทางขวานี่ไหม ช่างเหล็กนี่อยู่ดีๆมันก็โผล่มากลางทะเลทราย Mystery แปลว่าอะไรครับ
ประวัติศาสตร์
ไม่นั่นมัน history mystery นี่แปลว่า มันสะกดว่า mystery นะ แต่ว่ามันอ่านว่า mystery mystery แปลว่า เรื่องลึกลับ เรื่องลี้ลับ เออคำนี้ต้องไม่เคยเห็นแน่เลยแบบลองเดาซิมันได้
เคยแล้วครับ
เหรอแปลว่าอะไร
หายวับเลย
หายแวบเออรู้ได้ไงอ่ะเขาสอนคำนี้แล้วเหรอ
คุณแม่สอนครับ
โอ้เก่งจังเลย
อ๋อมันคือตูดช้าง
โอเคครับ see you next week.